สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเซียนโกโตสะเทือนประจำวันที่ 14 กรกฎาคม 2565 นะครับ เราไปกันที่ศึกฟุตบอลบราซิลครับ คู่ระหว่างพัลไมรัสพบเซาเปาโล เตะเวลา 6 โมงเช้า ของคืนพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้นะครับ เจ้าบ้านพัลไมรัสเพิ่งจะบุกไปเจอฟอร์ตาเลซ่า 0-0 ในลีกสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา สำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะ จะไร้เงา ราฟาเอล นาวาโล 14 นัดลีก ที่มีอาการบาดเจ็บเข้ามารบกวน และน่าจะกลับมาได้ในช่วงปลายเดือนนี้ เช่นเดียวกับกาเบรียล เวลอน 11 นัดลีกซึ่งเดี้ยงนานมากคาดว่าแมตช์นี้เตรียมวางหมากในระบบ 4-2-3-1 ฝั่งทีมเยือนเซาเปาโล ยังคงเชื่อว่าทีมเยือนเซาเปาโล จะไม่แพ้ในเกมแรก และเข้ารอบไปแบบไม่มีปัญหา เพราะพวกเขากำลังอยู่ในช่วงมั่นใจสุดๆ หลังไร้พ่าย 6 นัด และกำชัยไปได้ถึง 4 ครั้ง เสมอ 2 แถมผลิตสกอร์เป็นกอบเป็นกำ รวมทั้งสิ้น 11 ประตูเลยทีเดียว แนะนำอยู่รองประคองตัวไม่กลัวตายดีกว่า ฟันธงเชียร์รองเซาเปาโล โชว์สเต็ปครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับทีเด็ดคืนนี้ ก่อนจากกัน วันนี้ผมขอฝากเว็บดีๆ ค่าน้ำสวยๆ เว็บยูฟ่าไลท์24HR มีโปรโมชั่นคืนยอดเสียสูงสุด 20,000 บาทต่อเดือน รับได้ทุกวันที่ 15 และวันสุดท้ายของเดือนนะครับ และยังมีโปรอีกมากมายอยู่ในกลุ่มทีเด็ดบอลนะครับถ้าชมคลิปนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่ง กดถูกใจไว้ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ